สนับสนุนโดย iMobile TV 6202 ซิม จอภาพจากญี่ปุ่นสุดขีดความคมชัดทุกมุมมอง 180 องศา ช่วงตารางซน
ข่าวดีสำหรับน้อง ๆ ทุกคนยำยำครับเต็มๆเขาใจดีจัดคอนเสิร์ตให้ได้สนุกกันในงานรถโรงเรียนและแบงค์ชาแนล present ยำยำคอนเสิร์ตเต็มครับ by ยำยำครับเต็มๆในวันที่ 27 มีนาคมที่ลานสยามดิสคัฟเวอรี่ง่ายๆ แค่ส่ง SMS พิมพ์ CUP เว้นวรรคตามด้วยยำยำและรสชาติที่ชอบไม่ว่าจะเป็นรสต้มยำกุ้งรสหมูสับรสต้มยำทะเลหม้อไฟหรือรสผัดขี้เมาแห้งส่งมาที่ 480266 แล้วรอ SMS ตอบกลับและอย่าลืมนำฝายำยำครับเต็มๆมาร่วมสนุกมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลและ meet and greet กับศิลปินแกรมมี่ด้วยนะครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มากับรถโรงเรียนเนี่ยมันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้โห ครับโอ้โหนี่แล้วไม่มีแบ่งด้วยนะไม่มีแบ่งด้วยนะ
หวานใกล้กันเลยทีเดียว
ร้านไหนเลือกเลย
กลับมากินข้าวในโรงอาหารที่โรงเรียนวันนี้เนี่ยโอ้โหเราก็เลยแบบว่าน่าจะนัดเพื่อนซีเราเนี่ยนะครับผมนะมาแบบมานั่งกินข้าวกันมานั่งเมาส์กันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวันนี้
ยังไงมาวันนี้มารายการรถโรงเรียนทีนะฮะ
จัดให้เลยครับ
รถเมย์ก็เลยจัดให้พาเพื่อนซีมาเลยแล้วกันนะฮะ คุณดาครับผมได้
ได้เพื่อนซีมากินข้าวด้วย งานนี้สองสาวก็ทำหน้าที่ไกด์พาสองพิธีกรไปหาซื้อของอร่อยๆของศึกษานารีมาชิมกันให้อิ่มแปร่เลยล่ะครับ
ระหว่างที่เรามาทานอาหารกันเนี่ยเราก็ต้องมีเรื่องเมาส์ด้วยเหมือนกันไม่ได้ชวนดาเข้ามากินกันอย่างเดียว
อ๋อ เอานี่กะชวนมันกินฟรีเลยนะ
ดาบอกเหมือนกันดาบอกจะกินอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเมาด้วยโอเค
ถามก่อนเลยว่าอยู่โรงเรียนศึกษานารีเชียร์เป็นยังไงบ้างเป็นคนยังไง
พี่ดาครับว่าไง
แต่ยังคนยังไม่ได้เมาส์เลย
เปิดโอกาสให้เขาหน่อย
เห็นหน้าก็ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เสียสมมกเสียสมมกอะ
อ๋อ
อะไรซกมกอยู่ดีว่าเพื่อนซก
มุกเหรอ
มากมากมาก
มก
ยังไงฮะแบบข้าวตกปุ๊บหยิบ
ยังไง
คือแบบเขาเป็นคนที่แบบมาโรงเรียนแล้วแบบเสื้อผ้านี่ไม่เคยเรียบ
ขึ้นกินได้ จริงเหรอ
คือนักเรียนจะไม่เคยเรียบ
ไปทะเลาะกับแมวที่บ้านก่อนจากบ้านเปล่า
คือเสื้อนี่จะยับทุกคนจะรู้ว่าแบบกระโปรงเชียร์จะไม่เคยมีสี
อ๋อเหรอ
จริงๆบอกว่าจะมาแบบเห็นก็หยิบมาใส่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
จริงเหรอ
คือแบบเสื้อจะยับคอซองก็แบบเบี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย
อ จริงเหรอ
กระโปรงนี่ยิ่งแล้วใหญ่เหมือนผ้าถุงอะพี่เวลาใส่แบบไม่มีสี
คือซกมกรู้ไม่เป็นระเบียบว่างั้น
แล้วก็แบบเวลาแบบไปนอนบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาแบบกางเกงในอ่ะพี่
ใช่ใช่ ครับ
ฮะ
ก็แบบบางทีแบบว่าไม่เป็นไรก็แบบพลิกด้านกลับด้าน
อะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกลับด้าน A ด้าน
จริงเหรอ
ใช่
B อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นนะคะ
เชียร์บ้าถามเชียร์ก่อนที่เพื่อนเล่ามาไม่จริงใช่ไหมบอกไปเลย
เออ จริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนมีข้ออธิบายค่ะ
ฮะ
เราต้องใช้ทุกวันถูกไหมคะแต่ว่า
ฮะ
ถ้าเราใช้ซักมันก็เปลืองน้ำ
เออ
มันก็ถ้ามันไม่ได้แบบว่าสกปรกหรืออะไรมากมายมันก็สามารถที่จะอีกด้านหนึ่งมันไม่ได้สัมผัสโดนมันก็ใช้ได
ครับ ก็ไม่เป็นไรอ๋อคือมันสัมผัสเสียดสีกับผ้าด้านนอกไป
้ ก็ลดร้อนเหมือนกัน มัน
ซอกพกนี่ยังพอว่าแต่พฤติกรรมนี้เพื่อนๆแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ครับ จริงเหรอมีแบบถึงขั้นหนักเลยเหรอครับ
นะจัดไปเลยมันเรื่องอะไร
ก็เหมือนประมาณว่ามีช่วงตอนม.ต้นเนี่ยเขาจะแบบว่าเบื่อเหมือนเบื่อเพื่อนน้อยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็แบบไม่เข้าใจเหมือนกันก็แบบว่าอาทิตย์หนึ่งก็คนนึง2
เออ ทำไมอ่ะ
อาทิตย์อีกคนนึงอาทิตย์คนนึงจนครบอะพี่เวียนเวียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเป็นอะไรหรือเปล่าเหมือนมีครั้งหนึ่งแบบเราก็นั่งเรียนกับเขาปกติจะนั่งด้วยกันแล้วเขาก็แบบเดินมาแบบวางกระเป๋า
เออ ครับ
เราขอนั่งคนเดียวได้ปะ
เฮ้ย
เราก็แบบเอาทำไมอ่ะเอาเราทำอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นอะไรเราก็โอเคเรานั่งคนเดียวก็ได้พอมาอีกอาทิตย์หนึ่งเหมือนเขาช่วงระหว่างเขาก็ไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเป็นอะไรเราผิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็เสียใจเหมือนกันนะ
ฮะ เดี๋ยวนะคือเพื่อนไม่รู้สาเหตุใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่
อย่าว่าแต่เพื่อนเลยตัวเองยังไม่รู้สาเหตุ
ใช่แล้วพอแบบมาอีกทีเขาก็แบบพอมาอีกทีนึงเขาก็กลับมาก็คือก็คุยกันได้เหมือนเดิมคือไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธ
อารมณ์ติดอารมณ์ติด
เต็มตัวเข้าวงการ
อ๋อ
แต่กันตอนนั้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงๆไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันค่ะคือพอเราเปลี่ยนไปนั่งกับคนอื่นปุ๊บเราก็กลับมาคุยกันได้เหมือนเดิม
ฮะ
ใช่แล้วก็อ้าวเป็นอะไรวะ
ต้องถามเพื่อนสนิทอย่างคุณดาแล้วครับว่าสมัยเรียนเนี่ย
ค่ะ
เชียร์เนี่ยเขาฮอตไหมมีหนุ่มๆเนี่ยมาขายขนมจีบเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มๆไม่ค่อยเห็นเนี่ยแต่จะเป็นเหมือนแบบเขาจะป๊อปกับแบบ ในห้องอ่ะเพื่อนจะชอบเขาเพื่อนในห้อง
เฮ้ย
เหมือนแบบคือเพื่อนเหมือนยังเป็นได้อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็นึกอะไรไม่รู้มาชอบเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบว่ามีเอฟเฟกต์ที่แบบว่าแรงมากแรงกว่าไอตอนเบื่อเพื่อนที่
ครับ
เพื่อนอีกใช่
แบบเปลี่ยนที่นั่งอีกอะ
ก็คือเอาข้าวสารเสกมาเคลี้ยงใส่เขาเลย
แรงกว่าน้อยเพื่อน ไม่ใช่อันนั้นก็แรงไป
แล้วทำยังไงอะทำยังไง
ก็อย่างสมมติอ่ะนั่งเรียนอยู่เรียนพละด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเขามานั่งข้างเราอย่างเงี้ย
จะลงไปนั่งที่อื่นเลย
เราก็จะแบบว่าสมมติมานั่งปุ๊บว่า
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
จัดว่าแรงใส่นะอย่างเงี้ย
แล้วคือเพื่อนก็แบบเหมือนอารมณ์แบบว่าเอ้ยแบบ
ครับ
เฮ้ยเราขอโทษอย่างเงี้ยสมมติเอามือมาจับเงี้ยเอามือมาจับ
เสียใจนะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
คือแบบอย่างนี้เลยแรงมากแรงมาก
เฮ้ยแบบนี้มันเป็นแบบแอคนางร้ายเลยนะแบบ
ต่อหน้าเพื่อนคนอื่นเลยนะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ใช่คือแบบคือเหมือนเราไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะคือถ้าดีด้วยปกติเราก็กลัวมันจะไม่เลิกคิดอย่างเงี้ยก็เลยต้องเหมือนแบบ
อย่างนี้เลย อ๋อต้องตัดไปแต่ต้นลม
เอาเร็วเพราะว่า
อ๋อ
เอาเร็วเพราะว่าคือเราก็เหมือนเสียใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะทำตัวยังไงด้วยเนาะ
มีแบบเขียนเพลงอะไรด้วยเหรอครับยังไงฮะ ได้ข่าวมา
เล่าให้ฟังหน่อยสินี่คือบอกชื่อเลยได้ไหม
อันนี้เอ่ยชื่อดีไหม
ยังไงฮะ
เบลค่ะเหมือนแบบเบลเนี่ยจะนั่งอยู่ข้างเชียร์อีกเหมือนแบบเป็นแถวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถัดไป
ถัดไปอ่ะ
ครับ
นั่งอยู่ข้างกันแล้วคนที่นั่งติดกับเบลเนี่ยชื่อเชง
ครับ เชง
เชงเป็นเพื่อนสนิทเบลที่เบลชอบเชียร์แต่เชงเนี่ยชอบเบล
อ๋อ
เอ้า
รักสามเศร้า
สามเศร้าแล้วคือเสร็จแล้วเนี่ยค่ะคือแบบ ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนเชงก็มาบอกว่าเหมือนเบลจะเขียนเพลงให้
อ่า
อารมณ์แบบเด็กๆก็จะเขียนเพลงเงี้ย
อ่า
มันจะเขียนเพลงอะไรให้สักอย่างไม่รู้แล้วเราก็เลยคิดว่า ไอ้ที่เราทำแบบแอคนางร้ายคงไม่ได้ผลแล้วแหละเราคงต้องเขียนเพลงอะไรให้มันรู้ซะบ้างว่าเอ้ยเราไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพลงแบบเกลียดเลยหรือว่าอะไรฮะ
เพลงเหมือนปฏิเสธอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วเสร็จแล้วเชงก็เลยไปบอกเชงบอกว่า
อ๋อ ครับ
ก็คงเอาเพลงไอ้เนี่ยเชงไอ้ของพี่โน้ตพี่ตูนนะคะไอ้
รักเธอไม่ได้ปะ
รักเธอไม่ได้
รักเธอไม่ได้
ที่เขาว่าขอบคุณเธอนะแต่ว่าฉันรักเธอไม่ได้
โอ้ย
แล้วเชงก็เลยน้ำตาคลอ บอกว่าเชียร์ขอร้องเถอะมันแรงเกินไป
โอ้
เพลงนี้
ย
มันทำลายจิตใจเบลกัน
โอ้
เชงทนไม่ได้เชงเลยบอกว่าเอาจากคนอื่นคนไกลของพี่ชาโอ้
ย
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วย
รุนแรงมาก
คิดเพลงให้มัน soft ลงด้วยอ่ะ
เออ
ช่วยคิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เบาลงหน่อยก็ยังดีอ่ะ
ผลสุดท้ายก็คือเชียร์ก็เขียนเพลงรักเธอไม่ได้ให้แล้วเหมือนมันเบลก็อารมณ์แบบเสียใจเลยอะ
ครับครับ เออ
เอาเป็นว่านะตอนเนี้ย
ตอน
ครับ
เป็นว่าก็ได้ฟังความรู้สึกเชียร์ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไปฟังความรู้สึกเบลบ้างดีกว่า
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
น้องเบลรู้สึกยังไงกับเชียร์บ้างในตอนนั้นนะ
อ่า
ขอบคุณเธอนะ แต่ฉันรักเธอไม่ได้
สวัสดีเจ้เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
วันนี้นะวันนี้
พอเลยค่ะ
ตอนนั้นที่ไปชอบเชียร์ก็เพราะว่าเริ่มจากที่เรานั่งเลขที่ติดกันเวลาเข้าห้องประชุมหรือว่าต้องเข้าไปทำงานในห้องก็ต้องนั่งเลขที่ติดกันพอดีแล้วเชียร์เป็นพวกประเภทขี้แกล้งขี้อำก็เลยทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักดีเฮฮาก็เลยชอบเขาค่ะ
หยอดเขาไปหยอดเขา
ตอนที่ชอบเชียร์ตอนนั้นเชียร์ยังไม่ได้สวยขนาดนี้เลยนะคะยังผมสั้นแค่เนี้ยแบบเด็กเด๋อๆค่ะแล้วก็แบบใส่แว่นตาหนาเต๋อแล้วก็เพื่อนๆชอบมักชอบเรียกว่าดร.ทิคำพรพอเหมือนแอบชอบเชียร์แล้วก็เลยเขียนจดหมายรัก ให้ตามภาษาเด็กๆพอเชียร์เริ่มรู้ตัวเชียร์ก็เขียนจดหมายกลับมาหาเปิดมาปุ๊บเป็นเพลงน้องตูนขอบคุณเธอนะแต่ฉันรักเธอไม่ได้พอเราเห็นปุ๊บ เสียใจมากถึงขนาดขั้นแบบร้องไห้น้ำตาร่วงเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนกับ ไม่ค่อยได้คุยกันห่างกันไปสักพักหนึ่งอะค่ะแต่เหมือนแบบเป็นช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมหลังจากนั้นนะคะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องโจ๊กเรื่องฮาประจำห้อง3/9ไปเลยเวลาเชียร์ใส่แว่นปุ๊บไม่ได้ไม่ได้เชียร์อย่าใส่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปิ๊งอีกรอบสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกแกว่าถ้าแกทำงานหนักก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยล่ะแล้วก็ว่างเมื่อไหร่ก็อย่าลืมโทรไปลันล้าชวนกันไปเที่ยว
เป็นไงฟังเบลพูดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
โอ้ย
เออ
คือเอาจริงๆไม่เคยรู้สาเหตุเลยนะว่ามันเพราะอะไรอะค่ะแค่แบบฟังเมื่อกี้ก็ตลกตลกเหมือนกันตลกจริงๆแล้วก็
แล้วมีอะไรอยากจะบอกเบลบ้าง
โอเค thank you แล้วกันที่มีความรู้สึกดีๆให้นะคะแต่ว่าคือทุกวันนี้คือเราก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากก็สนิทเหมือนกับดะแล้วก็คือเรียนมหาวิทยาลัยที่เดียวกันด้วยก็ยังเจอกันอยู่ตลอดแต่ว่าเวลาอย่างที่เบลบอกค่ะคือจะใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าปิ๊งนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวให้กลับมาใส่แล้วกันเดี๋ยวจะปิ๊งอีกแน่นอน
โอเค ใส่แว่นอย่าปิ๊งนะจ๊ะ
เออ แต่ว่าแน่นอนนะครับวันนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวสมัยเรียนนะครับของเชียร์เนี่ยครบทุกรสไม่ว่าจะเป็นแสบซ่าซกมกรักวุ่นวุ่นในวัยเรียนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนซี้ของเชียร์เลยนะฮะกับคุณล้างนั่นเองนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสัก
ช่วง